โอเคครับ ก็จากเมื่อวานที่ present เรื่อง ข้อมูลที่ไปหามานะครับ จาก ผมซูมให้ดู เล็กมาก จากป่าชุมชนนะครับที่เมืองราชที่จังหวัดราชบุรี แล้วก็การเวนคืนที่ดิน ของชุมชนแยกไฟฉายนะครับ แล้วก็ เป็นตัวอันนี้ก็เป็นตัวอย่างการ setting ที่เสนอไปคราวที่แล้วคือ มีตัววิดีโอ document ที่ผสมกับ motion คล้ายๆกับใช้ document เป็นการเล่าเรื่องประกอบกับการใส่อินโฟกราฟิกเข้าไปนะครับ ผสมเข้ากับ บอร์ด Board Game ที่จะจำลองเหตุการณ์ การถูก เวนคืนที่หรือว่าในกรณีป่าชุมชนปกป้องตัวเองอะไรยังไงนะครับ ก็ กลับมา ที่คำคอมเมนต์เมื่อวานก็จะมีแบ่งได้เป็นส่วนสำคัญ 3 ส่วนนะครับ ส่วนแรกคือ transmedia ที่อาจารย์ได้ที่พี่ได้แนะนำไป แล้วก็การเล่าเรื่อง 2 เส้นแยกกันหรือตัดกันป่ากับเมืองอะไรอย่างนี้ครับผมยังไม่ได้สรุปว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมเล่าปัญหาของเมื่อวานก่อน แล้วก็ข้อที่ 2 คือการต้องไปหาข้อมูลเรื่องกรรมสิทธิ์เพิ่มครับ คือต้องลงพื้นที่แน่นอนอันนี้ แล้วก็คำถามที่ 3 ที่อาจารย์ได้ทิ้งไว้คือ จะ educate คนอย่างไร และทำไมต้อง educate ครับ ทีนี้ผมก็เลยย้อนกลับไปที่จุดประสงค์ว่า เราต้องการให้คนดูได้ตระหนักถึง และอยากที่จะเรียนรู้เรื่องสิทธิชุมชน เหมือนที่พวกเรา ได้ตระหนักและอยากจะเรียนรู้มันนะครับ มันก็เลยพามาสู่ตัว transmedia ที่เราพยายามจะเล่นระหว่างตัวภาพ เคลื่อนไหวครับกับตัวเกม ก็คือตัวภาพเคลื่อนไหวเนี่ยมันจะเป็นภาพเคลื่อนไหวบวกกับข้อมูลจากสถานที่จริงครับ ก็คือมีภาพจริงสถานที่จริง ซึ่งนำมาสู่ กลุ่มเป้าหมาย ที่ เป็นตั้งแต่คร่าวๆนะครับว่าเป็นแบบวัยรุ่นที่เรียนมหาวิทยาลัยจนถึงผู้ใหญ่ ไม่ได้หมายความว่าที่เด็กกว่าดูไม่ได้นะครับ แต่คนที่น่าจะ get กับข้อมูลที่มันค่อนข้าง real น่าจะเป็นกลุ่มนี้มากกว่า แล้วก็ตัว เกมจำลอง ผ่านประสบการณ์จำลองจากเกมกระดานเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มที่เด็กลงมา เพราะว่า ตัวเนื้อหามันจะไม่หนักเท่าตัวภาพ ครับ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปผมให้ ทีนี้ผมสองคนก็เลยพยายาม ฟอร์มวิธีการเล่นเกมที่มันตอบสนองกับโจทย์ที่ว่าต้องการให้คนได้ตระหนักถึงและอยากเรียนรู้เรื่องสิทธิชุมชนอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมให้เพื่อนอธิบาย
ครับผมก็ มันจะเป็นรูปแบบ Board Game ครับ Board Game ในที่นี้ก็คือรูปแบบของมันเนี่ยจะใช้กราฟิก เดียวกับในวิดีโอ อย่างเช่นสีหรือว่าสัญลักษณ์ต่างๆ เพื่อให้สอดคล้องกันทำความเข้าใจกันได้ง่ายขึ้น ระหว่างคนดูกับผู้เล่นหรือว่าจะเล่นอย่างเดียวก็ได้แล้วค่อยดูทีหลังก็ได้อะไรก็คือมันจะมีความสอดคล้องกันแล้วแต่จะปรับใช้ครับ ก็คือวิธีการกฎกติกาก็คือว่า ข้อหนึ่งเริ่มเกมมาทุกคนจะได้บ้านคนละหนึ่งหลัง ซึ่งสามารถนำไปวางที่ไหนก็ได้ตั้งแต่ A1 ถึง D7 ก็คือมันจะเป็นตำแหน่ง ต่างๆที่จัดวางเอาไว้ ประมาณนี้ครับ ก็จะไล่ตั้งแต่จุดสตาร์ทลงมา ถอยกลับไป โอเค ข้อ 2 จากจุดสตาร์ททอยลูกเต๋าคนละหนึ่งครั้ง แล้วเดินหมากไปตามจำนวนที่ปรากฏของลูกเต๋าก็คือก็ ปกติครับเล่นเกมก็ทอยลูกเต๋าก็ไปตกตรงไหนเราก็ ไปตกจุดไหน อย่างเช่นผมตกจุด A3 ผมก็จะได้บ้านหนึ่งหลัง ผมได้บ้านหนึ่งหลัง ข้อ 4 ถ้าจุดดังกล่าวมีบ้านของผู้เล่นคนอื่นหรือของตนเอง คุณก็ยังสามารถนำบ้านลงไปเพิ่มใส่ได้ในพื้นที่เดียวกันนั้น ก็คือว่าเกมนี้ มันจะมีแต่ได้บ้านกับได้บ้านนะครับ ถ้าเกิดมีการทอยลูกเต๋าเกิดขึ้น ไม่ว่าคุณจะตกตำแหน่งไหน แต่ถ้าคุณตกตำแหน่งที่มีบ้านอยู่แล้ว ก็จะมีบ้านซ้ำเพิ่มเข้าไปเป็น2หลัง3หลัง4หลังก็แล้วแต่จำนวนครั้งที่ตก ข้อ 5 ในรอบแรกเนี่ยเมื่อผ่านสัญลักษณ์ ต่างๆ อย่างเช่น ตัวรูปบ้านนะครับ แล้วก็ป่าไม้ แล้วก็รัฐบาลอะไรแบบนี้ครับ รอบแรกเนี้ยเราจะยังไม่ต้องจับการ์ด มันจะแบ่งเป็นการ์ดกลุ่มขึ้นมา ในรอบที่2เนี่ยคุณถึงจะมีสิทธิ์ที่จะจับการ์ดต่างๆขึ้นมาได้ เสร็จแล้วก็ข้อ 7 เมื่อเกม เกมจะสิ้นสุดก็ต่อเมื่อใครคนใดคนหนึ่งไม่มีบ้านอยู่บนกระดานหรือการ์ดในสำรับหมดลง นี่คือวิธีการเล่นพื้นฐานคร่าวๆ ทีนี้กลอุบายของมัน เล่าต่อไหม
โอเคครับ ทีนี้มันมาถึงกลอุบายหลักที่จะนำเสนอเรื่องสิทธิชุมชนครับ คือ เกมเนี้ย ถ้าเราหยิบการ์ดขึ้นมาครับ ตัวรายละเอียดของการ์ดจะมีเนื้อหาประมาณว่า เช่นถ้าผมเดินผ่านจุดที่เป็นรูปบ้านนะครับ ในรอบที่2แล้วผมต้องหยิบการ์ดขึ้นมาแล้วการ์ดที่ผมหยิบขึ้นมาบอกว่ารัฐขอเวนคืนที่ดินของคุณเพื่อสร้างขยายถนน ทีนี้ พอขยายถนนปุ๊บ อ้าวอ๋อครับขอโทษด้วยมันพลาดถนนมันลอยไปทางโน้น
ลากมาลากมา
ปุ๊บมันก็จะคือ เขาบอกให้ที่ A3 และ A6 ใช่ไหมครับ มันก็จะเปิดขึ้นมาเป็นถนนได้ครับแล้วบ้านที่อยู่ตรงบริเวณนั้นจะหายไปครับถ้าอยู่หลังเดียวจะหายไป แต่มันมีข้อแม้ว่าถ้ามีบ้านสองหลังขึ้นไปคุณจะไม่ถูกเวนคืนที่ และจะบอกว่าเปิดคู่มือสิทธิชุมชนเพิ่มเติมคือคนดูคนเล่นจะเริ่มอยากรู้แล้วว่าอ้าวทำไมเราอยู่สองหลังแล้ว
ถึงไม่โดน
ทำไมเราถึงไม่โดนมันก็ต้องไปเปิดคู่มือสิทธิชุมชนฉบับเกมเนี่ยครับเพื่อที่จะเรียนรู้ว่าอ๋อถ้าเรามีสิทธิชุมชนเรามีวิธีการใดๆๆบ้างโอเคครับ จะเป็นประมาณนี้หรือมันไม่ได้มีแค่เรื่องร้ายๆครับมันอาจจะให้คุณ รัฐ อะไรอะ โอเคครับ รัฐอาจจะให้คุณได้บ้านฟรีหนึ่งหลัง ก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้เป็นเกมที่นำเสนอแต่แง่ร้ายหรือว่าทำให้รู้สึกแย่อย่างเดียวเพราะว่าผม กลุ่มเป้าหมายที่เรามองจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นเล่นเด็กๆลงมาทำให้ผมไม่อยากจะให้มันโหดร้ายอะไรเงี้ยครับ โอเคครับอันนี้คร่าวๆกราฟิกไม่ได้จะเป็นอย่างนี้นะครับอาจจะเป็นอย่างนี้สีอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนี้ก็ได้ครับอันนี้เป็นแค่โครงสร้างของตัวเกมที่จะนำเสนอเรื่องสิทธิชุมชน อ๋อเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างอื่นๆเช่นถ้าเดินผ่านสัญลักษณ์ป่า ตัวกรณีปัญหาก็จะเป็นรัฐประกาศพื้นที่อุทยานคือมันจะมีเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นจากพื้นที่ต่างๆใส่ไปอยู่ในการ์ดเกมเพื่อให้เด็ก หรือวัยรุ่นเล่นแล้วก็เริ่มตระหนักถึงเรื่องนี้นะครับ
มีอีกกรณีหนึ่งก็คือว่าเมื่อบ้านเนี่ยมันเต็มเป็นชุม คือผมคิดอีกกรณีหนึ่งไว้นะครับตอนหลังๆจากเล่นเกมไปแล้วเนี่ย พอยิ่งเล่นมันยิ่งได้บ้านเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ย พอบ้านมันเยอะมากๆมันก็จะกลายเป็นชุมชนทุกช่อง จนไม่สามารถกฎต่างๆมันก็ไม่สามารถจะทำลายได้คือตั้งกฎไว้แบบนี้ครับโดยประมาณ ก็คือกฎของการ์ดเนี่ยมันจะทำลายไม่ได้เพราะว่าเกมกระดานมันเริ่มเป็นชุมชนกันแล้วเริ่มเห็นความแออัดขึ้นมาแล้วว่าเมื่ออยู่รวมกันเนี่ยมันจะมีพลังบางอย่างหรือสิทธิ์บางอย่าง โอเคครับประมาณนี้ครับ
ครับแล้วก็อย่างที่พูดอย่างที่เพื่อนเกริ่นไปก็คือตัวกราฟิกของตัวเกมกระดานเนี่ยตัวโทนตัว mood and tone ของเกมกระดานก็จะปรากฏอยู่ในอินโฟกราฟิกที่เป็นวิดีโอด้วยนะครับ ก็อย่างเช่นอย่างเรื่องที่เราไปเมื่อวานเช่นอยู่มา100 ปีอะไรเงี้ยครับมีกี่หลังคาเรือนใครอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยแต่ตัว กราฟิกที่เล่ามันก็จะสอดคล้องกัน แล้วทีนี้มันมาถึงจุดสุดท้ายที่ตะกี้ก็เพิ่งกลับมาคุยกันว่า ในตัววิดีโอเนี่ยผมยังไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นวิดีโอเดียวกันที่ตัดกัน หรือว่ามันจะเป็น2วิดีโอแยกจากกัน แต่ไอติ่งที่3ที่ผมคิดขึ้นมาได้คือ มันก็จะมีวิธีเล่นเกมอยู่ด้วย คือตัวจอกับตัว Board Game เป็นสิ่งเดียวกันนำเสนอเรื่องราวเดียวกัน แต่คนละกลุ่มเป้าหมาย และลิงก์กันผ่าน วิธีเล่นเกมครับ ครับ ทั้งหมดก็ จะออกมารูปแบบ คร่าวๆโครงสร้างประมาณนี้ครับ
เกม communication โอเค
คือผมรู้สึกว่าไอการโดนเวรคืนหรือว่า สิทธิที่ไอเวลาโดน ประกาศป่าทับหรือเรื่องการเวนคืนที่ดินเนี่ยมันเป็นเรื่องของดวงครับ ก็คือเราอยู่มาเป็น100 ปีเราเคยอยู่มา50 ปีอยู่ดีวันดีคืนดีแม่งมาทับที่เรา ก็เหมือนเกมอะครับถ้าเราโชคดีเราเปิดเราก็เจอเราก็โดนไล่เลยก็คือมันมีความลิงก์กันเรื่องของดวงครับคือเกมกระดานมันมีดวงลูกเต๋าคือดวง คือคุณก็บังคับอะไรไม่ได้ สิทธิชุมชนที่คุณอ่านมันเป็นเรื่องของความรู้ก็คือมันก็ดวงเหมือนกันนะครับถ้าคุณไม่โดนคุณก็ไม่อยากรู้หรอกครับอะไรประมาณนี้ที่ผมคิดนะมันจะมีการลิงก์กันอยู่แบบไกลๆนิดๆนะครับ
โอเคก็คือเป็นก็ ชอบนะฮะก็คือเป็นไอเดียที่ดีมากแล้วก็จะทำให้เกิดการเรียนรู้ได้อย่างค่อนข้างดีทีเดียว ที่เรา visualize แปลงไอ้เรื่องของนามธรรมไปสู่รูปธรรมได้แต่ว่าเมื่อคุณทำการสื่อสารในลักษณะแบบเกมปุ๊บไฟบังคับของมันคือ1เกมต้องสนุก2เกมต้องมีแพ้มีชนะ
ครับ
คราวนี้ใครจะแพ้ใครจะชนะด้วยเงื่อนไขอะไรอย่างไร อันนี้เป็นโจทย์ที่คุณจะต้องหาทางลองคิดดูนะครับเช่นคุณอาจจะมีฝ่ายรัฐ จับฉลากคุณเป็นฝ่ายรัฐเดินก่อนถึงก่อนเวรคืนได้ก่อน
ครับ
แต่คุณเป็นอีกคนนึงเป็นอีกฝ่ายนึงฝ่ายชาวบ้านบอกงั้นไม่ไปตั้งอยู่ใกล้ๆมันนะฉัน มีสิทธิ์ลูกเต๋าลงตรงนี้มีสิทธิ์ได้เลือกไปทำที่ใหม่อะไรก็ตามแต่อันนี้ คือคุณคิดถึงธรรมชาติของเกมต้องสนุกต้องมีแพ้มีชนะต้องมีความตื่นเต้นเร้าใจต้องมีกลยุทธ์กลวิธีในการหลบหลีกอันนี้เป็นไฟบังคับของมันอยู่แล้ว
ครับ
และอีกอันนึงก็คือว่าแต่ทั้งหมดนี้เนี่ยอย่าลืมคิดถึงตัวแปรอีกอันก็คือเรื่องของ space กับ speed ของมันเช่นถ้าเกิดคุณอยู่ในพื้นที่จำกัดมากคุณก็จะหนีเกมมันก็จะหนีไม่ออกในลักษณะของมันแต่ถ้าเกิด
ครับ
speed มันช้าที่จะต้องขึ้นอยู่กับลูกเต๋าอย่างเดียว เช่นคุณมีวิธีการอื่นที่มันสอดคล้องกับพรบป่าชุมชนอะไรหรือเปล่าที่มันเป็นเหมือนงูตกบันไดข้ามกระโดดไปทำให้คุณ expand เมืองใหม่ได้อะไรได้ก็จะมีความตื่นเต้นอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นโจทย์ที่คุณอาจจะ add เพิ่มหรือว่าลองคิดถึงธรรมชาติของเกม
ครับ
Activity ของ media เนี่ยลองดูความสัมพันธ์มี noise กันไหม
อ่าครับ
คือ flow concentration ของคนที่ยืนดูวิดีโอ ท่ามกลางคนที่กำลังเล่นเกมโวยวายโปกฮาอยู่ อะไรอย่างเงี้ยคือพวกนี้อาจจะเป็นทำให้มันทำงานด้วยกันมากกว่าจะกวนกันอะไรอย่างเงี้ย
บ้างค่ะ
คือครับ
เห็นบอกว่า 18 up หมดเลย
ออฟ18ลบครับ
18 ลบเหรอ
ครับเกมเป็น18ลบครับ
18แล้วกลุ่มเป้าหมายจะเข้าถึงสื่อตัวนี้ด้วยวิธีการไหนได้บ้างคะช่วงเวลาไหนยัง
คือตอนที่คิดกันไว้ มันเป็นไอเดียแรกๆที่มันอยู่ในสเก็ตแรกๆก็เวิร์กช็อปครั้งที่แล้วนะครับ คิดกันไว้ว่ามันสามารถเป็นไปได้ไหมที่เราจะทำส่งไปให้โรงเรียนต่างๆด้วยซ้ำหรือว่าห้องสมุดต่างๆอะไรเงี้ยครับที่เป็นห้องสมุดสาธารณะหรือว่าห้องสมุดที่อยู่ในหอศิลป์อะไรเป็นต้นเงี้ยครับ แต่ก็ยังไม่ได้เพราะว่ายังไม่ได้คุยกันเรื่องงบประมาณการจัดทำหรือว่าตัวเทคนิคหรือกระดาษหรือการปริ้นหรืออะไรเลยครับเป็นแค่ไอเดียเฉยแต่ถ้าทุกอย่างมันพร้อมจนสามารถผลิตได้จริง ไม่อาจจะถึงขั้นขายหรือว่าได้แจกอะไรเงี้ยครับก็คิดว่าพวกผมก็อยากทำให้มันถึงขนาดนั้นได้ครับ
นะครับ ผมเห็นที่มันเป็น ขอดู exhibition media สองอันนี้มันสามารถ มันมีความเป็นไปได้ที่จะทำให้มันลิงก์กันได้ด้วยนะครับ
ครับ
หมายถึงว่าตอนนี้เราฉายวิดีโอเป็นเรื่องหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วก็มี Board Game ใช่ไหมครับ สองอันนี้มันสามารถทำให้มันเป็นชิ้นเดียวกันได้นะครับ คือผมกำลังจะบอกว่าความเป็นไปได้มันมีไปได้อีกนะครับนะฮะ
อืม
พอนึกออกไหมฮะ
ครับ
ครับ
ผมมีนิดเดียวครับ
ครับ
เหมือนกับที่อาจารย์สุรชัยบอกครับว่า ในส่วนของเกมนะครับเอาเกมก่อนครับในส่วนของเกมเนี่ยผมแนะนำนิดเดียวว่า
ครับ
เวลาเกมมันจะสนุกมันต้องมีผู้กระทำและผู้ถูกกระทำอะครับ เวลาเราเล่นเกมเศรษฐีเนี่ยผมจะรู้สึกสะใจมากถ้าผมสามารถ <laughs> ทำให้เพื่อนจนได้อะครับ นึกออกไหมครับ
พอเพื่อนมาตกต้องเสียตังค์
อะไรอย่างนั้นนะครับเหมือนกันนะครับผมคิดว่าคุณลองดีไซน์ดูครับอย่างที่อาจารย์สุชัยบอกว่าถ้ามันมีการสวมบทบาทว่าสมมติคุณทอดลูกเต๋าแล้วมาอยู่ที่C4 คุณก็ต้องจับการ์ดในการสมมุติตัวเองเป็น รัฐบาลหรือผู้ถูกกระทำหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้ครับแล้วมันก็จะมีการ action กันนะครับ
อืมครับ
ผมคิดว่ามันจะช่วยทำให้เกมสนุกขึ้นได้ แล้วก็มันรับกันได้ระหว่างคนเล่น ผลัดกันลุกผลัดกันรับได้อะไรเงี้ยครับผมคิดว่าอย่างนั้นน่าจะดีนะ แล้วก็ ผมเห็นว่าdocumentary ของคุณน่ะคุณจะใส่symbolic หรือว่าสัญลักษณ์ที่เกี่ยวกับเกมลงไปอะผมเห็นด้วยแต่ว่าถ้าคุณใส่วิธีการเล่นเกมลงไปผมคิดว่ามันเริ่มแน่น ถ้าเกิดผมเป็นคนดูเนี่ยเท่ากับคุณกำลังส่งสอง
อืม
message เข้ามาแล้วผมอาจจะรู้สึกสับสนเพราะว่า ผมคิดว่าคุณน่าจะเลือก message ที่เป็น documentary มากกว่าแต่ว่าที่คุณใช้สัญลักษณ์เนี่ยเพื่อจะลิงก์ไปหาอันนั้นและให้คนรู้สึกชินกับสัญลักษณ์ที่คุณจะใช้มากกว่าแต่ว่าถ้าคุณเอาวิธีการเล่นเกมลงไปด้วยผมรู้สึกว่ามันแน่นเกินไปสำหรับผมเพราะว่าสารคดีที่คุณทำมาเมื่อวานน่ะคุณเรียกร้องสมาธิจากคนดูสูงมากเลย
ครับ
และยิ่งคุณใส่วิธีการเล่นเกมเข้าไปอีกผมจะรู้สึกว่ากระอักเลือดทันที <laughs> นะครับกับ message ที่คุณใส่มาผมรู้สึกอย่างนั้นนะครับแต่นี้แล้วแต่คุณจะพิจารณานะครับแล้วก็ ผมเห็นด้วยว่ามันมีอยู่สองลักษณะคือคุณจะเอาอันเนี้ย กับเกมอ่ะอยู่ในนิทรรศการเดียวกันก็ได้หรือว่าคุณจะแยกกันก็ได้นะครับ
ครับ
ผมว่าแยกกันอย่างที่อาจารย์เป็นกังวลเรื่องการ
อันนี้
install ของมันนะว่าถ้ามันอยู่กันอยู่ด้วยกันมันจะกวนกันไหมเนี่ยผมกลับรู้สึกว่ามันอยู่แยกกันก็ได้นะ
ครับ
ถ้าคุณมีลิงก์อย่างนี้แล้วอ่ะมันไม่จำเป็นต้องอยู่ใกล้กันเลย นะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะที่ผมเห็นว่าคุณน่า จะช่วยงานของคุณได้ครับโอเคครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับนิดนึงนะครับ ก็เคยเท่าที่เคยเห็นนะครับ Board Game มันจะมีตัวนี้มันกลายเป็นแบบศาสตร์หนึ่งเลยอ่ะ มันจะมีแบบ วิธีการบอร์ดไม่ใช่สี่เหลี่ยมแล้วอ่ะมันกลายเป็นเรื่องราวที่แบบมันเอาการ์ดมาผสมเอาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
คือทิ้ง
รูปแบบ
ครับทิ้งไว้นึงว่า วิธีการของบอร์ดมันไม่ใช่แค่สี่เหลี่ยมแล้วครับมันมีฟอร์มที่สามารถต่อกันเหมือนเกมบันไดงูเหมือนอะไรผสมแต่ว่า มัน มีเรื่องราวที่ คือถ้าลองก็หากลุ่มคนที่สะสม Board Game นะครับ มันจะมีอะไรที่แบบคุณสามารถเอาไปลิงก์กับเรื่องของคุณได้เยอะมาก
อ๋อครับผม
ครับ ลองดูครับ
คือเรื่องของรูปแบบให้ไปหาข้อมูลเพิ่ม
ท่านอาจารย์พูดเมื่อกี้บอกว่าวิดีโอมันต้องการสมาธิจากคนดูสูงเนื่องจากรูปแบบของมัน ซึ่ง ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่า ตัว installation ตัวนี้ มัน target มันเป็นยังไง เพราะว่าเหมือนกับว่าเกมเราจะมุ่งไปที่เด็กลงมาหน่อยใช่ป่ะครับ แต่เนื่องจากรูปแบบวิดีโอเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามันจะใช่เด็กหรือเปล่า ใช่ไหมฮะเพราะว่าอย่าลืมว่าเด็กก็สมาธิสั้นพอสมควร แล้วก็ การที่จะทำยังไงให้หยุดเด็กให้ดูวิดีโอได้ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องหรือเปล่า คือทำไม่ได้หรือเปล่าในรูปแบบแบบนี้ คือไม่แน่ใจนะครับ
ครับ
แล้วก็ เกมเนี่ยคือจริงเรื่องสิทธิชุมชนเนี่ย มันก็เป็นเรื่องถามว่ามันยากไหมมันก็ยากเพราะว่า ยิ่งโดยเฉพาะถ้าเป็นเด็กแล้วอ่ะมันไม่มีเด็กคนไหนสนใจเรื่องพวกนี้อยู่แล้วโดยชีวิตประจำวันของเขา ทีนี้พอหนึ่งมันเป็นเรื่องที่ยากสองพอ เอามาเข้ากับเกม แล้วเกมนั้นถ้าต้องมาเรียนรู้เกมอีก พร้อมๆกับเรียนรู้สิ่งที่เราต้องการจะใส่เรื่องสิทธิชุมชนไปด้วยก็อยากให้ระวังตรงนี้นิดนึงคือผมไม่ได้บอกว่ามันดีหรือไม่ดีแต่ว่าไอเดียเนี่ย น่าสนใจคือการใช้เกมเข้ามาแต่ว่าก็อยากให้ concern เรื่อง target ด้วย นะครับเพราะอย่างตัวเองเนี่ยสมมุติว่ามี installation อย่างเงี้ยอยู่ คือไม่ใช่เด็กคือแก่แล้วเนี่ยนะคือวางอยู่เนี่ยแล้ว เราไม่รู้มันจะเล่นยังไงอ่ะ แล้ว เราต้องไปนั่งอ่านวิธีการเล่นอย่างเงี้ย ผมก็จะไม่เล่นอ่ะผมว่าไปดีกว่า <laughs> หรือไม่ผมก็ยืนดูวิดีโออย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่ามันอาจจะมีวิธีการอื่นเกี่ยว กับการจัดการกับเกมตรงนี้ไหมเช่นมันต้องมี กิจกรรมอันนี้มันไม่ใช่ มันไม่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวมันเองหรือเปล่ามันต้องมีคน ช่วยในการทำกิจกรรม กับมันอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยครับก็ฝากเรื่อง ผล หรือเรื่องของกระบวนการในการที่จะ ช่วยให้มันสื่อสารได้จริงๆ คือไม่งั้นมันก็เหมือนว่าเอ๊ะอันนี้ ไปวางทิ้งไว้หรือว่า เมื่อกี้ที่คุณบอกว่ามันอาจจะมีการส่งไปตามโรงเรียนอย่างเงี้ย ถามว่าส่งไปแล้วมีใครเล่นไหมหรือว่ามันเล่นได้จริงหรือเปล่าหรือว่าจะมีคนเข้าใจวิธีการเล่นมันหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
ครับผม
ครับขออนุญาตครับ ก็
อืมน่าจะต้องมีเนาะ
อ่าฮะ
อืม
อ่าฮะ เพราะกลุ่มตัวอย่างเนี่ยน่าจะให้ผลอะไรได้เยอะ
อืมครับ
จากประเด็นที่อาจารย์ กังวลเมื่อกี้นี้ใช่ไหมฮะเราจะได้เรียนรู้ว่าเอาเกมไปวางแล้วเด็กที่เป็นกลุ่มตัวอย่างกลุ่ม target ของเราเนี่ยอยากเล่นไหมเล่นยากไหมเล่นแล้วสนุกไหมผมว่ามันน่าจะตอบได้เกือบทุกคำถามในนั้น พอนึกออกไหมฮะ
ครับ
ดีกว่าว่าเราดีไซน์ในหัวเราในมุมมองของเราแล้วก็โยนไปให้โรงเรียนแล้วก็เล่นหรือเปล่าเราก็ไม่รู้สภาพ ถูกไหมฮะแต่ว่าอันเนี้ยคือแบบจำลองที่เราทำแล้วเราสามารถมาปรับได้อีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ
ครับ
อ่าเชิญครับ
เพิ่งมาเห็นทีมนี้ที่ใช้อะไรบางอย่างที่ไม่ใช่ สื่อปกติที่เราเคยเห็นแต่ว่ามันช่วยในเรื่องของการสื่อสารได้นะคะแล้วก็ ช่วยเรื่องของการเรียนรู้ด้วย นั่งฟังแล้วก็รู้สึกว่าแหม พี่ด้วงนี่โชคดีจริงๆนะเดี๋ยวได้อะไรของใหม่ๆเนี่ยมาใช้ในการสื่อสารแล้วก็สร้างการเรียนรู้ของสังคม คืออย่างนี้ที่นั่งแล้วรู้สึกคันแล้วก็ต้องออกมาแชร์เนี่ยเนื่องจากว่า ตรงนี้ที่น้องคิดเนี่ยมันทำให้พี่คิดถึง Board Game ตัวหนึ่งที่มูลนิธิสยามกัมมาจลเนี่ยได้เคยไปสนับสนุนให้ มีการผลิตขึ้นมา ซึ่ง วัตถุประสงค์เนี่ย ไม่ใช่เป็นเกมเพื่อการความสนุก แน่นอนมันต้องมีความสนุกด้วยนะเด็กถึงจะเล่นคนถึงจะเล่นแต่ว่ามันมีวัตถุประสงค์ที่ลึกไปกว่านั้นนะคะเกมนี้ชื่อว่าเกมเศรษฐกิจพอเพียง นะ แล้วเราก็มีปัญหามากเลยว่าคนไม่เข้าใจว่าเศรษฐกิจพอเพียงนั้นเนี่ยมันหมายความว่ายังไงแล้วก็ให้ท่องเป็นท่องอาขยานหรือท่องศีลห้าธรรมห้าเนี่ยพอประมาณมีเหตุมีผลมีภูมิคุ้มกันนะ ต้องคู่กับความรู้และคุณธรรม ความรับผิดชอบสังคมสิ่งแวดล้อมนะโอ้ยาววัฒนธรรมนะจำท่องเองก็ยังจำไม่ได้เลย แล้วก็จะให้เด็กเนี่ยนะท่องจำเนี่ย มันก็คงไม่สนุกแล้วก็ท่องไม่ได้ วิธีการก็คือให้เด็กเนี่ยนะมาคิดสื่อที่จะสื่อสารด้วยตัวของตัวเอง เด็กม.มัธยม นะ ก็คิดแบบพวกคุณนะ เพราะว่าสิ่งไม่ใช่ว่าพวกคุณ
ครับ
ระดับมัธยมนะเพราะพวกคุณ
รู้สึกเด็กลงครับขอบคุณครับ
ทำได้ดีกว่านั้นเยอะแต่ว่าประเด็นก็คือว่าเขาบอกว่าถ้าให้ป้าสอนแบบนี้เนี่ยไม่ฟังนะแต่ไม่ใช่มนุษย์ป้านะคะ ให้ป้าเนี่ยนะสอนแบบนี้ไม่ฟังแต่ถ้าเป็นเกมเนี่ยจะเข้าใจเพราะว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยความพอประมาณมีเหตุมีผลมีภูมิคุ้มกันเนี่ยนะแล้วมีคุณธรรมกำกับนะแล้วไม่มีความรู้ต้องรู้จักหาความรู้นะพูดไปเนี่ยนะมันเหมือนบ่น แต่ว่าถ้า เล่นเกมเนี่ยกระบวนการในเกมเนี่ยนะมันทำให้คนรู้สึกซาบซึ้งว่าใช่ถ้าฉันจะทำอะไรเนี่ยฉันจะต้องคิดถึงตรงนี้ ฉันจะต้องทำอะไรเนี่ยฉันจะต้องมีน้ำใจต้อง cooperate ต้องอะไรสรุปแล้วเนี่ยไอ้ Board Game เศรษฐกิจพอเพียงที่คิดกันมาจนตอนนี้ใช้ทั่วประเทศในโรงเรียนที่ว่าเนี่ย มันฉีกกฎบางอย่างออกคือว่าหนึ่ง มันไม่ต้องสู้กัน แต่มันเป็นกระบวนการที่คนสองฝ่ายเล่นแล้ว เริ่มด้วยความคิดที่จะเอาชนะ แต่มันไปจบท้ายด้วยว่าต้องมีน้ำใจต่อกันมันถึงรันเกม ไปได้ ครบลูปของมันไม่อย่างนั้นถ้าเธอไม่ยอมมีน้ำใจกับเรา เกมนี้มันเดินไม่ได้ มันก็ฉีกกฎนะเพราะฉะนั้นกำลังจะเล่าให้ฟังเพื่อ เปิดทาง ว่าอันแรกเราเริ่มใช้อันนี้เนี่ยมันไม่ใช่สื่อปกติแล้วแล้วมันอาจจะไม่ใช่วัตถุประสงค์เพื่อการเล่นเกมเอามัน ถ้าเล่นเกมเอามันมีเกมอื่นมันกว่านี้เยอะ แต่อันนี้มันใช้ในวัตถุประสงค์อะไร นะและกระบวนการของมันที่พี่ฟังคุณเนี่ยมันน่าสนใจทำให้มันเกิดความรู้สึกอยากรู้และได้เรียนรู้ใช่ไหม
ครับ
ตรงนั้นน่ะที่เขาจับ moment ของคนได้แล้วก็เหมือนกับเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยที่เขาจับ moment ว่าถ้าฉันเดินต่อไม่ได้แล้วถ้ามันไม่มีน้ำใจต่อกันถ้าไม่ได้ อะไรต่อกันเนี่ยนะมันไปไม่ได้สุดท้ายแล้วมันอารมณ์มันคล้ายๆหมากล้อมที่ไม่ได้ชนะกันที่ใครชนะใครแพ้แต่ว่าเป็นที่การ cooperate กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะกำลังจะ แชร์ให้เห็นว่า แนวคิดแบบนี้มีคนใช้อยู่นะแล้วก็อาจจะฉีกกฎบางกฎแต่ว่ามันเอามาคิดใหม่ด้วยวิธีการใหม่ๆได้ เราสามารถที่จะทำอะไรด้วยความ จินตนาการของเราได้นะอันที่สองก็คือว่าที่เขาทำก่อนหน้านั้นเนี่ยสิ่งที่เขาทำก็คือไปทดลองอย่างที่ว่านะคะแล้วก็ปรับกว่าจะได้เป็นเวอร์ชั่นที่ขยายไปทั่วประเทศเนี่ยมันผ่านการปรับมาประมาณ 3-4 รอบนะคะก็น่าสนใจถ้าคิดว่าเราจะเดินด้วยทางนี้ก็อาจจะต้องลองไปดูว่าคนที่เขาทำคล้ายๆกับเรานะด้วยวัตถุประสงค์ที่ไม่ใช่เกมเพื่อเกมแต่เกมเพื่อ something อะไรอย่างเงี้ยนะ พอมีแล้วก็มีไอเดียใกล้เคียงกันก็มี 2-3 เกมนะคะไม่ใช่แค่เศรษฐกิจพอเพียงมีเรื่องของ finance ของตลาดหลักทรัพย์ก็ทำอยู่เพราะฉะนั้นอาจจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วลองศึกษาดูอาจจะปรับงานของเราได้ที่ สนุกมากขึ้น มีเพื่อนในการทำงานมากขึ้นค่ะฝากเอาไว้นะ
ขอบคุณมากครับ
เห็นพี่ปอบอกว่าพี่ปอพาดพิงบอกว่าโชคดี <laughs> แต่ว่ากำลังคิดอยู่นะคะว่าถ้านักศึกษาทำให้สำเร็จนะคะพี่จะเอาไปใช้
อาจจะมีการแบบ วาง card <coughs> เปิดขึ้นมาถามปัญหาคนเล่นให้ตอบคำถาม ถ้าตอบได้ถึงจะมีสิทธิ์ ในการเดินก้าวต่อไปอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นการ interactive มากกว่า
ขอบคุณมากครับ
เอาไป ปรับ แล้วก็หาประโยชน์ใช้แล้วกันนะครับทั้งคำชมคำแนะนำอะไรทั้งหลายแหละโอเคงั้นก็น่าจะโอเคนะครับสำหรับกลุ่มนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ